สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ วันนี้บุญรอดก็ยังคงพามาติดตามเจ้าก้านยาวกับทีมงานหกล้อดั้มบุญรอดกันต่อครับ กับการลอกนาที่ว่าสูงสูง เหมือนลอกภูเขาครับ อ่ะยังไม่ทันไปถึงเจ้าก้านยาวเลย หัวหน้าแม็กก็สร้างคอนเทนต์ให้ผมแล้ว เจ้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ติดครับ นี่ โอ้โห ผมเป็นคนสั่งหัวหน้า เอ้ย เป็นคนสั่งหัวหน้าแม็กเองครับว่า ให้หัวหน้าแม็ก มีเวลาว่างให้มาไถนาผืนนี้ตากไว้ครับ เผื่อ อนาคตจะลอกนาผืนนี้ต่อฮะ ก็เลยว่าไถตากแดดไว้ให้มันแห้งไวๆครับ รู้อยู่ว่ามันยังเปียกอยู่ โอ้นี่ยังไม่ทันไรเลยจมแล้ว เนี่ย นาผืนนี้ถ้าเสร็จจากลอกตรงนั้นเสร็จแล้วปุ๊บจะมาลอกตรงนี้ต่อไง ผมก็เลยว่า ไถตากแดดไว้ก่อนดีกว่า มันยังมีเวลา อีกหลายเดือน โอ้นี่ฮะ ล้อนี่ล้อมิชลินหรือเปล่าเนี่ย ไม่เห็นดอกยางเลย อ่ะ นี่เอาฟางไปยัดเรียบร้อยแล้ว จะขึ้นหรือเปล่า ถ้ามานี้ต้องอาศัยเจ้าก้านยาวมาแน่นอนฮะ ฮึบ มันไปได้หน่อยนะ ขยับไปได้หน่อยฮะ อ่ะ เดี๋ยวหน้าแม็กเอาฟางยัดไปอีก มันขยับไปได้หน่อยหนึ่งแล้วฮะ อย่าเอาฟางยัดก่อน ยัดใต้ล้อฮะ ผมมาไถครับ ไถตากแดดไว้ครับ เผื่อมันลงได้ฮะ แต่ตอนนั้นเจ้าก้านยาวกดอยู่ตรงบริเวณนั้นน่ะ ยังแข็งอยู่นะ แต่ข้างหน้าเนี่ย มันอ่อนฮะ เคยลอกไปแล้วทีหนึ่งครับ ตรงนี้ เคยลอกไปทีนึงแล้ว เอาขึ้นไหม ไม่ขึ้นครับ ไม่ขึ้น หนักหาง หนักหาง สงสัยจะต้องให้เจ้าก้านยาวเดินมาดึงแล้ว อ่ะ ไม่พ้นเจ้าก้านยาวครับ เดี๋ยวเจ้าก้านยาวจะมาดึงครับ ดึงหน่อยเดียวก็ขึ้นแล้ว เดี๋ยวต่อโซ่เอา อืม เดินมาแล้วครับ เจ้าก้านยาวเดินมาแล้ว อ่ะลองกดดูแข็ง บุ๊บ โอ้โห อ่ะแข็งตรงนี้แข็งอ่ะ เดินมาด้วยกดมาด้วยครับนาพื้นนี้มันเคยลอกมาแล้วครับ และอีกอย่างหนึ่งครับ พื้นที่ตรงนี้ขึ้นชื่อว่าดินสมองครับ อ่ะเดินเข้ามาฮะขยับไม้เรื่อย อ่ะเพื่อความมั่นใจโอ้แข็ง ดึงหน่อยเดียวก็ขึ้นแล้วครับ อ่ะพอ เข้ามาอีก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  อ่ะ แหมผมมาถึงก็สร้างคอนเทนต์ให้ผมเลยหัวหน้าแม็ก อ่ะถอยหลังไปถอยหลังไปเนี่ยดึงหน่อยเดียวก็ขึ้นแล้วฮะ เฮ้ พอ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  ตรงนี้เป็นแหล่งขึ้นชื่อว่าดินสมองยังไงเดี๋ยวผมพาไปติดตามมาต่อฮะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวพาไปติดตามครับว่ามันดินสมองตรงไหนฮะ อ่ะไปแล้ว เดี๋ยวผมบอกคุณอาแม็กก่อนว่าให้ไถไถ ตัวที่มันไถได้ นี่ฮะ ถ้าเราลอกฝั่งนู้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจ้าของนาเขาอยากให้ผมมาลอกฝั่งนี้ต่อ ยาวไปเลยครับฝั่งนี้อีกประมาณสองไร่สองไร่กว่า ให้ลอกครับเพราะว่ามันตื้น ตรงนี้มันเป็นเนินมันตื้นฮะ ผมก็เลยอยากจะไถตากแดดเอาไว้ฮะ ถ้าปล่อยให้มันแห้งเองอะ มันก็แห้งอยู่แต่มันใช้เวลานานแต่ถ้าเราได้ไถตากแดดแล้ว มันก็จะแห้งไวฮะ อ่ะผมก็เลยบอกหัวหน้าแม็กไถบริเวณที่มันไถได้ก่อน อย่าเข้าไปลึก ไถตากแดดไปครับลงทุนครับลงทุน แต่รับรองว่า ดินเนี่ยเราได้คุ้มค่ากับที่เราไถลงทุนฮะ กับที่เราลงทุนไว้ฮะ เนี่ยความแห้งมันก็แดดส่องมันก็จะลงไปลึกครับลงไปข้างล่างลึกเลย คอยดูด้วยนะตรงไหนเปียกๆก็อย่าเข้าไปใกล้ฮะ อย่าเสียเวลา ดีนะมันยังติดอยู่แค่ประมาณตรงนี้ถ้าไปติดไกลๆนู่นนะ เจ้ากันยาวเดินเข้าไปลำบากยากเลยนะ มีสิทธิ์จมฮะ อ่าถ่ายตากแดดไว้ อ่ะมาติดตาม ตอนครับ ที่ผมบอกว่า พื้นที่ที่พื้นที่ตรงนี้ เป็นพื้นที่ที่เสี่ยง เป็นดินสมองครับ ดูเอาครับ เห็นไหมถึงว่ามันจะเนินอยู่แต่ข้างล่างเป็นดินสมองครับ นี่ อาจารย์ทุยแล้วก็คัดเฉพาะดินหน้าดินแห้งๆ ใส่กระบะดำไปค่ะส่วนตัวไหน มันเปียกก็เอาขึ้นไปกองไว้ก่อน อนาคตน่ะมันมีโอกาสแห้งครับ เสียดายดินครับ ไม่อย่างนั้น มันก็จะไม่ได้ระดับครับมันก็จะเหินขึ้นไป นี่ งานนี้ลงทุนหน่อยแต่ได้ดินแน่นอนฮะเนี่ย เละเลยฮะ ดูเอาครับ ยังกระโจกเลยนะ น้ำซึมออกเลยครับนี่ นี่พื้นที่ตรงนี้ ผมบอกว่าพื้นที่ตรงนี้มันดินสมองฮะ โอ้ไปไกลไม่ได้เลย ขนาดผมเองนี่ ยังเดินนี่ยังยุบเลยฮะ นี่ฮะ ความหนาของมันกว่าจะลงมาก็ประมาณเมตรหนึ่งได้ฮะ ก็ เจ้าการยาวก็ยืนได้ฮะยืนได้สบายๆฮะ คือขุดแล้วลอกนาไปแล้วนี่หมดสิทธิ์โอกาสที่จะลงมาปรับเลยนะ ต้องรอให้มันแห้งครับ นี่น้ำมันซึมออกมา เนี่ยแหละฮะ การทำงานก็ต้องมีอุปสรรคเนาะ เนี่ยครับเปียกๆเนี่ยกองไว้ครับกองเอาไว้งั้นแหละ เดี๋ยวมันก็แห้ง ถ้ารอบนี้ เราเอาไม่เสร็จมารอบหน้าดินสมองที่เรากองไว้ข้างบนอ่ะเปียกๆอ่ะ ตักขายได้เหมือนเหมือนกันครับ อ่า ดูเอาครับ แต่บริเวณที่ลอกมานี่ ไม่สมองนะ เนี่ยบริเวณนี้ไม่สมองครับ แห้งเลย แต่บริเวณนี้ สมองครับ ดินสมอง เป็นดินสมองบางช่วงบางจุดครับของที่นี่ ก่อนที่ผมจะมาเอาอะผมรู้รู้อยู่แก่ใจแล้วครับว่า พื้นที่ตรงนี้เป็นดินสมองแต่ผมพยายามถ่วงเวลา ให้มันนานที่สุด เพื่อให้ดินมันแห้งข้างบนมันแห้งฮะ ถึงจะมาเอาได้ฮะ แต่มันน่าจะหมดอยู่แล้วครับดินลอกนาไปขายง่าย แต่มันมีเวลาอีกหลายเดือนครับก่อนจะเข้าสู่หน้าฝนอีกต้องสามเดือนสี่เดือนดินก็มีโอกาสแห้งไปเรื่อยๆฮะ จากเมื่อวานนี้ระดับที่ลอกอยู่ห้าสิบเซนครับ ตอนนี้ ขึ้นมาที่เมตรหน่อยๆนะ เมตรยี่นะ ถ้าขึ้นเข้าไปขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นสองเมตรครับสองเมตรกว่า เดี๋ยวมาดูกันครับว่า มันจะเป็นดินสมองไปหมดหรือเปล่า ด้านนู้นไม่มีนะ นี่ด้านท้ายรถหกล้อ หัวหน้าแจ็คนี่ไม่มี มีเฉพาะตรงนี้แหละบนเนินน่ะ แปลกไหมฮะ แทนที่ดินสมองจะอยู่ที่ต่ำๆ กับอยู่ที่สูงอะ อ่ะวันนี้ผมก็มามาติดตามทีมงานหกล้อดั้มบุญรอดกับเจ้าก้านยาวครับ เจออุปสรรคแล้วครับ อุปสรรคคือเจอดินสมองนะฮะ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ